โอ้โห คำเบลอ เคี้ยวด้วยสิลูก
ลงตรงนี้เนี่ยแหละลงไปเนี่ยต้องลง หมดยังคะ ยังไม่หมดเลยนี่ไง เอาอิ่มแล้วเหรอคะ กินให้หมดสิลูก หนูไม่เล่นสิลูกกินก่อนกินให้หมดก่อน ไม่เอาแล้วเหรอคะ เนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ย นี่เนี่ยบอกเอาให้นี่โอ้นี่เนาะพี่ป้อนเอาเร็วอ้ำอ้ำ เก่งน้องยังเต็มปากอยู่เลย น้องอ้ำอ้ำสิพี่แบบ เนี่ยยังมีอยู่ ไม่กินกินเองก็ได้ เอาอะไรเอาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเอาให้เอาอะไรคะ
ว่าจะป้อน
โอ้ย หายไปแล้ว ไม่เอาแล้ว เอาเป็นไฟ
มือดีกว่า
เป็นไฟ
สบาย
เอาไหมเป็นไฟเอาไหมเอาไหมคะเอาเป็นไฟไหม
อ่ะป้อนน้องมาลูกอ่ะป้อนน้อง
น้องไม่เอาแล้ว น้องอิ่มพี่นุชขอเป็นไฟ เป็นไฟ
โน่ด้วยนะ ใช่
ร้อนหรือเปล่า ร้อนไหมเป่าด้วยเป่าเป่า เป่าก่อน เป่าด้วย เออเป่าก่อน ถ้ามันร้อนแล้วต้องเป่าก่อนลูกมันร้อนมันร้อนเป่าก่อน ร้อนเห็นไหมล่ะเป่าก่อนสิ เออเป่าเป่าเออเป่าด้วยเป่าด้วยมันร้อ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 นเป่าก่อน
เอาเป็นไฟไหม
เป่าสิ
ว่าเธอก็ถีบฉันต้องว่ามันเป็นอะไรนะถีบพวกทำไมเนี่ย
เป่าอะเป่า
ไม่เอาสิ